เป็นประตูไม้หรือหน้าต่างไม้นะครับท่านผู้ชมก็จะเป็นช่องบานเกล็ดแบบนี้นะครับ นี่เป็นน่าจะเป็นของเก่าของเดิมนะครับท่านผู้ชม แล้วก็จะเป็นการทำมุมนะครับเป็นชั้นเป็นชั้นแบบนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ตูบานไม้ สมัยแต่ก่อนก็น่าจะเป็นไม้สักทองนะครับ นี่ครับมันก็จะเป็นประตู เป็นประตูครับ ประตูบาน ด้านหน้าสถานีนะครับทางเข้านะครับ ท่านผู้ชมสังเกตดูนะครับ ใช้นานไม่นาน ท่านผู้ชมดูรูนะครับ ดูรู สีอาจจะหนาตึกเลยนะครับดูรูนะครับท่านผู้ชมที่เขาเปลี่ยนเป็นตัวล็อกแบบนี้นะครับ จนเขาไม่ล็อกแล้วนะครับล็อกข้างในแล้วนะครับท่านผู้ชมดู แต่ก่อนอาจจะเป็นนี่ครับเป็นประตูล็อกแบบนี้ครับ เป็นประตูล็อก สมัยแต่ก่อนนะครับท่านผู้ชมนี่ นี่ครับคลาสสิก เป็นประตูบานนะครับ สองบานส่วนนี้ก็จะเป็น ประตูบานพับนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ พับเข้าหากัน สี่บานนะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าต่าง หน้าต่าง ที่เปิดออกด้านข้างนะครับท่านผู้ชม ก็จะเป็น คันทวยไม้นะเขาเรียกคันทวยนะครับตัวที่ไปรับ รับฝ้าเพดานหรือรับหลังคานะครับท่านผู้ชมนี่ครับ ภาษาช่างเขาเรียกคันทวยนะครับ จุดนี้น่าจะเป็นการก่อสร้างใหม่นะครับท่านผู้ชมเป็นคอนกรีตสมัยแต่ก่อนอาจจะเป็นไม้นะครับ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นคันทวยแบบแต่งให้มันสวยงามนะครับท่านผู้ชม